QDHouse Review ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการเซนเนเจอร์ 9สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาในลุคแบบ smart look นะคะทุกคน และวันนี้ค่ะแนนจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมแบบบ้านแบบ Cedar Plus ค่ะ Cedar Plus มัน Plus ยังไงนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนจะได้รู้กัน Cedar Plus นะคะเป็นแบบบ้านฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตรค่ะ และก่อนที่จะเข้าไปชมแบบบ้านกับแนนด้านในนะคะแนนขอรบกวนเพื่อนๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube QDHouse ของเราด้วยนะคะ มาดูกันเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่บริเวณโรงจอดรถค่ะเพื่อนๆโรงจอดรถนะคะ ขนาดอยู่ที่ 5.2 เมตรค่ะ ความกว้างนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ นี่มีทำทรายล้างให้ด้วยนะ ข้อดีของการทำทรายล้างคืออะไรนะคะ ก็เวลาเราถอยรถจอดเข้ามาในบ้านใช่ไหมคะ 1 สวย 2 กันลื่นนะคะ แล้วก็ความสูงค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ราวๆ3 เมตรเลยเพื่อนๆ คือแบบรถที่เป็นแบบรถคอกเนาะสามารถที่จะถอยจอดอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ขาดไปไม่ได้เลย บริเวณ terrace ตรงนี้นะคะ เราทำเป็น step เบรกล้อเนาะอย่างทุกคลิปที่แนนเคยพูดมานะคะ นอกจากจะเป็น step เบรกล้อแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสามารถที่จะวางนะคะ วางของเป็นโซนอเนกประสงค์ได้นะคะ และที่แนนชอบมากๆเลยเพื่อนๆนี่เลยค่ะ บริเวณโรงจอดรถนะคะแนนชอบมากเลยนี่มีจุดปลั๊กแล้วก็มีสวิตช์ไฟโรงจอดรถให้ด้วยนะคะ คุณไม่ต้องเข้าบ้านเพื่อที่จะเปิด เข้าไปเปิดไฟนะ คุณเปิดตรงนี้ได้เลยนะ มาดูในบ้านค่ะ ก่อนขึ้นบ้านนะคะ ก็จะเจอกับตัว step บันไดนะคะ ก็จะมี 3 ขั้นด้วยกันเนาะก็ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ตัว step บันไดค่ะ ไม่สูงมากนะคุณนี่ ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ เปิดนี่เลยนะคะ และมาดูด้านหน้ากันนะ หน้าบ้านตรงนี้ประตูจะเป็นแบบบานสลับนะคะเพื่อนๆคุณถนัดซ้ายก็เข้าด้านซ้าย ถนัดขวาก็เข้าด้านขวานะคะ แนนถนัดด้านนี้ <laughs> นะคะ เข้ามาปุ๊บค่ะคุณจะเจอกับห้องโถงนะคะ ความกว้างห้องโถงนะคะ จะอยู่ที่ 7 เมตรคูณ 3 เมตรค่ะทุกคน กว้างนะ ก็คือตรงนี้นั่งดูทีวีได้นะคะ มีจุดปลั๊กมีอะไรให้นะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโซน dining นะคะ ทานข้าวค่ะ และมาดูในส่วนของห้องนอน Master Bedroom ค่ะเพื่อนๆตามมาเลย Master Bedroom นะคะ อันนี้ก็คือขนาดไม่รวมห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ จะอยู่ที่ 4.4 คูณ 3.7 เมตรค่ะ ค่อนข้างกว้างนะ ลืมบอกไปหลังนี้ลูกค้าเขาเพิ่มในส่วนของตัวกระเบื้อง SPC นะคะ ของเราจะเป็น SPC Cotto Light นะคะทุกคน สีสวยมากเลยอะนะ และ Signature ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่ามีแค่บ้านเซนนะคะ นี่เลยเรามีกระจกมุมตรงนี้ให้นะคะ เป็นช่องแสงเนาะก็คือเป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะคะ มันทำให้บ้านเราดูโปร่งแล้วก็ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ มาในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom ค่ะ ห้องน้ำ Master Bedroom นะคะเพื่อนจะเห็นว่าห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะไม่ได้เล็กนะคะ กระจกก็บานใหญ่ บานใหญ่ไหมใหญ่กว่าหน้านั่นอีกอะ แล้วก็แบบนี่มีจุดปลั๊กให้ด้วยนะคุณ และ rain shower เดี๋ยวนี้นี่เราเพิ่มที่วางสบู่ให้ด้วยจ้า ดูดีมีระดับนะคะ แล้วก็ rain shower แล้วก็มีจุดสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่ 2 จะเดินตัดผ่านห้องน้ำที่ 2 นะคะเพื่อนๆ นี่เลยจะอยู่โซนด้านหลังบ้านนะคะ ห้องนี้จะ private นิดนึงนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 3.7 คูณ 3 เมตร ไม่ได้เล็กนะจ๊ะ วางเตียง 6 ฟุต 5 ฟุตอะไรได้นะ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องน้ำห้องที่2เนาะเราจะเดินผ่านไปได้ยังไงนะ ก็ตัวสุขภัณฑ์นะคะ เรายังใช้แบบ American Standard เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ทั้งสองห้องนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ห้องนั้นใช้อย่างหนึ่งห้องนี้ใช้อันนี้อย่างหนึ่งไม่ใช่ และสำคัญเลยกระเบื้องพื้น แล้วก็กระเบื้องตรง rain shower ตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเลือกเองได้นะ ถ้าคุณซื้อบ้านสั่งสร้างนะคะกับเราเนาะสวยมากเลยเก๋ นี่เลยนะซูมไปนะคะ วาร์ปกันมาต่อกันในส่วนของห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ ห้องนอนห้องที่ 3 จะอยู่โซนด้านหน้านะคะ จะติดกับโรงจอดรถ มีช่องแสงทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันเพื่อนๆ มีหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ 2 บานด้วยกัน นี่กว้างเหมือนกันเลยนี่ แล้วก็มีบานสไลด์นะคะทำให้ห้องของเราดูสว่างนะคะ เพราะว่าหน้าต่างเราดึงยาวเลยนะ ขนาดห้องก็ไม่ได้เล็กนะคะ3คูณ3เมตรเลยทุกคนเลิศ แล้วก็ ห้องครัว แบบบ้านแบบนี้ที่แนนชอบอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีการแบ่งความเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนนะห้องครัวก็มีแบบประตูบานสลับให้ด้วยอ่ะคุณกั้นห้องให้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ตัว L ตรงนี้นะคะ นี่สวยมากเลย ตัว shelf ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว hood ดูดควันนะคะ แล้วก็เตาแก๊ส แบรนด์ไม่ได้ใช้ยี่ห้อกะโหลกกะลาเลยนะคะ เราใช้ของเฮเฟเล่คุณ แบรนด์ระดับโลกนะ แล้วก็ขนาด sink อ่ะเรายังใช้เฮเฟเล่เลยค่ะ ก็คือแบบใช้เซตเฮเฟเล่ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ด้านในหรือว่าเคาน์เตอร์ด้านนอกนะคะ นี่เลยเคาน์เตอร์นอกก็แบบ sink สองหลุมไปเลยสินะ ค่อนข้างที่จะแบบครบจบในหลังนี้นะคะ มีจุดปลั๊กให้อีกต่างหาก เผื่อว่า เราอยากจะทำแบบว่าเมนูเล็กๆข้างนอกเงี้ยค่ะทำได้นะ และในส่วนของตัวเฉลียงค่ะ เฉลียงหลังบ้านเราจะเห็นว่าเราปูกระเบื้องตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ยาวลึกมาถึงตรงนี้เลยคุณ นี่เลยมาจนถึงโซนซักล้างนะคะ โซนซักล้างตรงนี้เราก็จะมีจุดก๊อก จุดปลั๊ก แล้วก็ท่อน้ำทิ้งให้นะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้คุณสามารถที่จะแบบวางเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าอะไรได้ ตากผ้าอีกก็ยังได้อะคุณ และที่สำคัญนอกจากเฉลียงจะยาวแล้วนี่เลยค่ะ หลังคากันสาดคุณ ยาวทะลุมาก ทะลุแบบสุดๆ นี่ มาถึงนี่เลย และหลังนี้พิเศษหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือว่าลูกค้าเราต่อเติมนะคะ ก็คือต่อเติมตรงด้านข้างเนาะ ต่อเติมมาแบบนี้เลย เพิ่มโซนอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ลิงก์ไปทางหน้าบ้านเนาะทำให้มีพื้นที่ในการใช้สอยมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับแบบบ้านแบบ CEDAR Plus นะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถกับพื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตรค่ะ และถ้าคุณสนใจนะคะ อยากที่จะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะ สามารถนัดแนนน้องหน้าแป้นคนนี้ได้เลยนะคะ โทรเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ 082-426-4414 นะคะ แนนคนนี้ยินดีให้บริการเพื่อนทุกคนค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะแนนขอฝากเพื่อนๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube QDHouse ของเราด้วยค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ต้องการบ้านเชียงใหม่ แจ้งไว้ที่ QDHouse Property แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือกค่ะ บ๊ายบาย
Go.
Go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient.